สวัสดีครับพบกับผมร้านหนองแปนเซียงกงอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะพามาชมเจ้าสี่ล้อกลางนะครับ isuzu NKR นะครับเป็นตัวหัวปิ๊บนะครับคันนี้นะครับอ่ะ มาเลยนะครับคันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดราคาเดี๋ยวแล้วเราค่อยไปฟังรายละเอียดคร่าวๆนะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอกสารชุดโอนครบราคาต่อรองได้มาคุยกันนะครับมาคุยกันนะครับราคาไม่ใช่ปัญหานะครับใครไว้เท่าไหร่มาคุยกันนะครับคันนี้นะครับ เป็น isuzu NKR นะครับแปดสิบแปดแรงนะครับแปดสิบแปดแรงเครื่อง สี่ เจ บี นะครับผม นะครับตัวหัวปิ๊บนะครับ กระจกซ้ายกระจกขวาอยู่ครบนะครับใครที่กำลังมองหาสี่ล้อกลางบรรทุกสี่ล้อกลางการเกษตรนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับไม่ควรพลาดนะครับเพราะรถสภาพดีมากนะครับขับดีนะครับเครื่องดีนะครับขับดีเครื่องดีเบรกดีนะครับผมคันนี้นะครับ ตัวเพลานะครับเป็นตัวเพลาลอยนะครับเพลาลอยคัสซี NKR นะครับนะ กระบะสวยมากนะพื้นกระบะ พื้นกระบะสวยมากนะครับ เนี่ยครับพื้นกระบะสวยมากนะ นะครับ กระบะสวยนะหรือว่าใครอยากได้คอกนะครับมาคุยกันว่า ผมสนใจแต่ผมอยากทำคอกเพิ่มนะครับผมทำให้ได้นะนะครับผมทำให้ได้นะอยากได้คอกทรงไหนมาคุยกันนะครับตามสั่งแน่นอนนะครับ อ่ะ รัดยางเรเดียนด้วยนะครับคันนี้รัดยางเรเดียนสี่เส้นนะนะครับผม ล้ออะไหล่มีให้นะครับฝาท้ายนะครับ เปิดได้หมดนะครับเปิดได้หมดนะนะครับผม สีสวยนะครับคันนี้สภาพดีสภาพดีนะครับพร้อมใช้งานนะครับเข้าไร่เข้าสวนบรรทุก หินบรรทุกทรายบรรทุกปูนได้นะครับคันนี้นะครับ จบครบนะครับสี่ล้อกลางนะครับ คันนี้ แปดสิบแปดแรงเหลือๆนะครับคันนี้ อ่ะภายในนะครับ เนี่ยครับ ภายใน เดิมๆหมดนะครับเดิมๆหมดนะเดิมๆทุกจุดนะครับขายตามสภาพเลยนะครับผม ไหวเท่าไหร่มาคุยกันนะครับ ถ้าสนใจจริงๆโทรมาด่วนโทรมาเลยนะครับโทรมาเลยศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปดนะครับ หรือว่า ใครอยากมาทดลองขับนะครับอยากมาดูตัวจริงนะครับรถตัวจริงนะครับ โทรมาก่อนนะครับ โทรมาก่อนโทรมานัดได้เลยว่าเวลาไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาขับนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนะครับ สตาร์ทตุ้มครั้งเดียว ติดนะครับคันนี้ นะครับ ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวนะ เนี่ยครับ เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดีขับดีนะครับ เนี่ยแล้วมันอ่าอ่าแล้วผมจะบอกจุด อีกจุดหนึ่งคือจุดนี้ มัน อ่าลูกค้าได้ยินเสียงไหมแต๊ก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 อ่ะ อ่ามันเป็นเสียงเหมือนตัวท่อกับตัวเหล็กอ่ะมันขันไม่สนิทนะครับ มันขันไม่สนิทนะครับแต่แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่อุปสรรคต่อการใช้งานนะครับ หรือว่าใครจะไปทำให้ ไปขันไปอะไรให้แน่นก็ได้นะครับก็ไม่น่าจะมีเสียงแล้วนะครับผม โอเคนะครับคันนี้นะครับ isuzu NKR ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเอกสารชุดโอนมีให้ครบนะครับผม อยากได้ข้อก็โทรมาบอกนะครับเดี๋ยวผมทำให้ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ขอขายเป็นกระบะนะครับขายตามสภาพก่อนนะครับผมโอเคครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ